สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เมื่อนี้นะครับผมจะคัดเลือกไม้ป้ายสวยๆอย่างเช่นบอนสีชายชล บอนสีพรหมพิมาน และก็มีบอนสีอสงไขยทางฝั่งนี้นะครับผม ค่อยๆดูไปว่าชอบกระถางไหนค่อยรับไปเลี้ยงต่อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นกันที่ไม้ป้ายตัวนี้กันนะครับ อันนี้เป็น บอนสีวิชุดานะครับผมทุกท่าน ตัวนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ แล้วก็มีหน่อเพิ่มอีกสองหน่อเลยนะครับ สำหรับกระถางนี่ได้สามต้นพร้อมชุดหัวไปด้วยนะครับผม บอนสีวิชุดากระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับ เป็นไม้ป้ายตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม นี่มีหน่อ งอกขึ้นเพิ่มอีกสองหน่อนะครับ เป็นสามต้นนะครับผมจากบอนสีวิชุดาแล้วนะครับผมมาต่อกันที่บอนสีกุเปรันนะครับผมสำหรับบอนสีกุเปรันกระถางนี่นะครับ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมหน้าเพิ่นค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะใหญ่และก็หน้าเพิ่นคลายเปิดออกมาเป็นสองแฉกแบบนี้นะครับสำหรับกระถางนี้ความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับผมได้สามต้นใหญ่หลักๆเลยนะครับผมไล่กัดสีมาแล้วนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบตับรามเกียรติ์ก็มีนำเสนออยู่สองกระถางนะครับมื้อนี้ ไปดูบอนอื่นๆกันนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีชายชลนะครับสำหรับบอนสีชายชลกระถางนี่ ค่อนข้างที่จะ ป้ายแดงดีมากๆเลยนะครับผมเป็นฟอร์มกอได้หลายต้นนะครับผม บอนสีชายชลกระถางนี้ได้ห้าหกต้นนะครับเป็นฟอร์มกอ นี่ เป็นฟอร์มกอที่มีหลายต้นนะครับมีห้าหกต้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ บอนสีชายชลกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบไม้แดงดีสีจัดๆอย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นไม้คัดแบบแดงดีมากๆเลยนะครับผมมาให้นะครับ อันนี้คือบอนสีนพเก้านะครับผม นี่เป็นไม้ป้ายตัวหนึ่งที่มีความสวยนะครับเพราะว่ามีการป้ายหลายสีอย่างเช่นสีเหลืองสีชมพูต่างๆนะครับผมสำหรับกระถางนี่ได้อยู่สี่ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบไม้ป้ายด่างเหลืองแต่ก่อนก็ถือว่าเป็นไม้ตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าป้ายเหลืองนี้ราคาแพงกว่าป้ายขาวนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ก็ ขายไปตามฟอร์มของเพิ่นนะครับผม มาต่อกันที่บอนสีพรหมพิมานนะครับสอบถามมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีเพจรับนะครับอ่ะกระถางนี้เอาเป็นว่า อ่ามานำเสนอใหม่แล้วกันนะครับผมกระถางนี้นะครับผมกระถางนี้นะครับผมเป็นฟอร์มกอค่อนข้างที่จะป้ายสวยนะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์ ความสูงประมาณสามสิบเซนได้นะครับผม บอนสีพรหมพิมานกระถางนี้นะครับได้สี่ต้นนะครับเป็นฟอร์มกอไปธรรมชาตินะครับผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ป้ายตัวนี้มีทั้งชายชลและกะพรหมพิมานด้วยนะครับซึ่งเป็นเป็นตระกูลเดียวกันสามารถที่จะไปปลูกตั้งคู่กันได้เลยนะครับ มาชมไม้ตัวนี้กันนะครับผมอันนี้คือบอนสีอสงไขยนะครับมาดูต้นแม่พันธุ์มันก่อนนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับผมเป็นไซส์แม่พันธุ์มีความสูงประมาณสามสิบกว่าเซนนะครับผมทุกท่านเป็นต้นที่กัดสีชมพูออกมาดีแล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ใบใหม่ล่าสุดของเพิ่นนะครับกัดสีและกับป้ายค่อนข้างที่จะหลายนะครับสำหรับกระถางนี้กระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ที่ บอนสีพรหมพิมานกระถางนี้นะครับได้ สามสี่ ต้นเป็นฟอร์มโคไปธรรมชาตินะครับจะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ถ้าใครอยากได้ไซส์แม่พันธุ์เกากระถางนี้หรือว่าท่านใดอยากได้ ต้นลูกนะครับผมไปเลี้ยงต่อเองก็มีกระถางนี้นะครับมานำเสนอ บอนสีพรหมพิมานกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่กำลังกัดสีมานะครับผมทุกท่านนี่ครับมีการป้ายค่อนข้างที่จะเยอะ นี่ครับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สามต้นนะครับ มีหน่อแทงขึ้นรอบข้างอีกนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมท่านใดที่อยากได้เป็นกอแบบ ราคาบ่แพงมากนักกะมานำเสนอกอนี้นะครับผมเพราะว่ากำลังไล่กัดสีมาแล้วนะครับ มาต่อกันที่บอนสีนคราชนะครับผมสลับกระถางนี่เป็นใบค่อนข้างที่จะผิวเรียวดีมากๆเลยนะครับผมลักษณะเพิ่นจะคล้ายๆบอนสีกวนอูนะครับสลับกระถางนี่นะครับผมได้หลายต้นมากๆเลยนะครับประมาณสิบกว่าต้นเลยนะครับผมมีสีเขียวแทรกบริเวณหน้าใบด้วยนะครับ บอนสีนคราชกระถางนี้ได้ประมาณสิบสองต้นนะครับผมเพราะว่ามีหน่อแทงขึ้นรอบข้างเลยนะครับกระถางนี้นะครับผมจะให้ราคาพิเศษเพื่อท่านใดอยากเอาไปเลี้ยงต่อนะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมท่านใดที่อยากได้ไม้ใบเรียวยาวอย่างเช่นบอนสีนคราชกับมิโกนี่นะครับผมที่กำลังสวยเลยนะครับใบค่อนข้างที่จะดกด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ไซส์แม่พันธุ์นะครับเกากระถางนี้ไปนะครับผมสำหรับไซส์แม่พันธุ์นั้นก็เป็นต้นค่อนข้างที่จะสูงและก็ใหญ่นะครับผมทุกท่านกระถางนี่มีอยู่ห้าต้นใหญ่นะครับใบเพิ่นจะเข้มมันวาวใบเรียวยาวนะครับผมนี่กระถางนี้นะครับผมมีอยู่ห้าต้นจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่อยากได้ต้นใหญ่ไปเลี้ยงเลยนะครับผมหรือว่าท่านใดอยากได้จำนวนต้นเยอะๆก็เอาต้นลูกไปเลี้ยงเด้อครับผมแต่ว่าได้จำนวนต้นสิบสองต้นเลยนะครับ มาต่อกันที่ไม้สายเข้มกันนะครับผมอันนี้คือนายพันเรืองนะครับผมบอนกระถางนี้อยู่ในตับวีรชนนะครับผมนายพันเรืองก็เป็นบอนตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมกระถางนี่นะครับใบค่อนข้างที่จะใหญ่ประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับมีเม็ดชมพูเปื้อหน้าใบแบบนี้เลยนะครับผมก้านมันจะเป็นสีดำสำหรับกระถางนี่ได้จำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับนายพันเรืองกระถางนี้นะครับได้ สามสี่ ต้นเลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบไม้โบราณจะไปเก็บไปสะสมไป เลี้ยงทำแม่พันธุ์ก็ได้เลยนะครับ มาชมบอนสีตระกูลไก่กันนะครับผมสำหรับไก่ตัวงามกระถางนี้นะครับผมเป็นฟอร์มค่อนข้างที่จะกัดสีสวยแล้วนะครับผมกระถางนี้มีจำนวนต้นอยู่ประมาณกระถางนี้นะครับมีจำนวนอยู่ที่ สามสี่ ต้นนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ สี่ร้อย รวมส่งนะครับหรือว่าอยากได้ไก่ฝรั่งไปเลี้ยงกะมีกระถางนี้นะครับผมสีไก่ฝรั่งนั่นได้ประมาณ อ่าสิบต้นนะครับผมทุกท่านอันนี้จะขายอยู่ที่ ห้าร้อย รวมส่งนะครับผม อันนี้ก็ใครชอบบอนสีตระกูลไก่ก็มานำเสนอนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวมีบอนสีสวยๆนะครับจะมาลงให้ชมเรื่อยๆถ้าใดชอบกระถางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ